เอาไปเลยเดี๋ยวบ่ได้ไปต่อไปใส่เลยเลยเนี่ย ยังไงต่อ
จับที่ไหม นี่ โอแมน เอานี่ออกก่อน เออนี่ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ มันยาวหมด โอ้ย
เอา
เดี๋ยวเอามาอย่างนี้ก่อนแล้วก็เอาต่อ เอา ปล่อยก่อน ไม่ปล่อยข้างนั้นแต่ข้างนี้ถือ เป็นผู้หญิงต้องหว่านแหเป็นไม่งั้นไม่มีผัวนะ นี่จะเป็นการหว่านแหครั้งแรกของป๊ายปายโอริโอครับ ถ้าครั้งนี้เขาหว่านแหแตก ในอนาคตผมบอกเลยว่าเขาจะได้ผัวแน่นอน เดี๋ยวไปหนึ่งนะ เอาหว่านตรงนี้นะ แต่ถ้าเขาหว่านไม่แตก
ไม่จริงเลยผมว่าจริงดีกว่า
ถ้าเขาหว่านแตกเขาจะได้ผัว แต่ถ้าเขาหว่านไม่แตก ก็ได้ผัวเหมือนเดิม
อะไรวะ
หนึ่ง สอง เดี๋ยวไป ไป กูปัญหาเห็ดไหนย่างดีเลย
แตกเลยนะมันแตกออกเลยนะ
คือ การ หว่านแหไม่ใช่กูต้องหว่านไปอย่างนี้แหม